รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ถ้าพูดถึงคำว่าปิโตรเคมีนะครับหลายๆคนคงจะคิดว่าเป็นเรื่องยากเรื่องไกลตัวหรือว่าไม่มีความสำคัญจำเป็นอะไรกับชีวิตของเรานะครับแต่ความเป็นจริงแล้วปิโตรเคมีอยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิดนะครับข้าวของเครื่องใช้สิ่งของอำนวยความสะดวกต่างๆในชีวิตประจำวันของเรานะครับนับตั้งแต่ลืมตาตื่นลุกขึ้นจากที่นอนทำธุระในห้องน้ำแต่งเนื้อแต่งตัวทำอาหารจัดการงานบ้านออกเดินทางเพื่อไปเรียนหนังสือหรือว่าไปทำงานนะครับพบปะสื่อสารกับผู้คนรวมไปถึงกิจกรรมการพักผ่อนสังสรรค์หลังเลิกงานแทบทุกกิจกรรมล้วนมีปิโตรเคมีเข้ามาเกี่ยวข้องแทบทั้งสิ้นครับ
ปิโตรเคมีเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะผลิตนะครับมาจากทางด้านปิโตรเลียมนะครับได้แก่ทางก๊าซธรรมชาติบ้างนะครับแล้วก็ถ่านหินนะครับหลังจากมีการสกัดนะครับตัว น้ำมันมาใช้แล้วเราก็เห็นว่าสิ่งที่เป็นผลิตภัณฑ์พลอยได้เนี่ยสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้นะครับมนุษย์ก็ทำการวิเคราะห์วิจัยนะครับแล้วก็นำสิ่งเหล่านี้มาใช้ประโยชน์ ประการแรกเลยก็คือว่ามันทำให้ช่วยให้คุณภาพชีวิตเราเนี่ยดีขึ้นลักษณะของเครื่องข้าวของเครื่องใช้ส่วนมากก็จะประกอบด้วยผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีประการที่สองนี่ก็เราจะมองในอีกแง่มุมหนึ่งนะครับซึ่งคนทั่วไปอาจจะมองว่าปิโตรเคมีเนี่ยเป็นผู้ร้ายที่ทำให้โลกร้อน แต่จริงๆแล้วปิโตรเคมีเนี่ยเป็นตัวที่ช่วยให้เราลดการบริโภคทรัพยากรอื่น แล้วก็ลดการใช้พลังงานโดยรวมด้วยแล้วประโยชน์ประการที่สามก็จะเป็นเรื่องที่ เนื่องจากว่าปิโตรเคมีเนี่ยเป็นต้นน้ำนะครับของสายโซ่มูลค่าเพิ่มที่ยาวมากทุกขั้นตอนเนี่ยจะต้องมีการลงทุนนะครับแล้วก็มีการจ้างงานนะครับเพราะนั้นก็จะก่อให้เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจเนี่ยเป็นทวีคูณครับอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์หลักๆสามประการนะ
จากที่ได้รู้ไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าปิโตรเคมีมีที่มาอย่างไรนะครับสำคัญอย่างไรกับชีวิตของเราบ้างตอนนี้นะครับผมก็เดินทางมาอยู่ที่บริษัท PTT Global Chemical นะครับอยู่ที่จังหวัดระยองครับซึ่งที่นี่นะครับก็จะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับในการที่เราจะได้รู้แล้วครับว่าจากก๊าซธรรมชาติจะกลายมาเป็นวัตถุดิบตั้งต้นในอุตสาหกรรมปิโตรเคมีได้อย่างไรเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยครับ แล้วอย่างที่ PTT Global Chemical ที่นี่ทำอะไรบ้างครับในเรื่องของอุตสาหกรรมปิโตรเคมีครับพี่
เราจะเริ่มจากแก๊สที่อ่าวไทยนะครับ
ครับ
เราก็จะดึง แก๊สธรรมชาติขึ้นมานะครับ แล้วก็นำมาแยกแก๊สโดยโรงแยกแก๊สนะครับ
ครับ
พอแยกปุ๊บเนี่ยเป็นอีเทนนะครับจะถูกส่งมาที่โรงโอเลฟินนะครับ
ครับ อา
โรงโอเลฟินเนี่ยจะเปลี่ยนโครงสร้างโมเลกุลของอีเทนเนี่ยให้กลายเป็นเอทิลีนนะครับ
ครับ อืม
พอเราได้เอทิลีนปุ๊บเอทิลีนจะถูกส่งจากโรงโอเลฟินที่อยู่ด้านหลังผมเนี่ยครับเข้ามาสู่
ครับ
plant เอช ดี พี อี
ครับ
ซึ่งพอถูกส่งมาที่ plant เอช ดี พี อี เนี่ยเราก็จะเปลี่ยนตัวเอทิลีนเนี่ยให้กลายเป็นพลาสติกชนิดหนึ่งที่เราเรียกว่า High Density Polyethylene นะครับ
อืม
ท้ายที่สุดเราจะเห็นเป็น Product ผลิตภัณฑ์ที่เป็นถุง ถุงพลาสติกที่เราเป็น shopping bag ทั่วๆไปตามห้าง
ครับ อืม
นะครับ หรือบางส่วนก็จะเป็นพวกเส้นใยพวกสแลนที่เราเห็นตามการเกษตรต่างๆ
ครับ คือสามารถนำวัตถุดิบที่เป็นก๊าซแต่ว่าสุดท้ายสามารถมาผลิตเป็นพลาสติกเป็นถุงเป็นเส้นใยได้
ก๊าซธรรมชาติ
พี่เพชรครับนี่พาผมมาที่ห้องอะไรครับ
ห้องนี้เนี่ยเขาเรียกว่า Central Control Room
ครับ
นะครับ ก็มีหน้าที่ในการควบคุมดูแลกระบวนการผลิตของไฮเดนทั้งหมดนะ
ห้องห้องดูก็ไม่ใหญ่มากเท่าไหร่แล้วที่สำคัญเห็นคนทำงานอยู่ สองสาม คนเองนี่ควบคุมได้จริงเหรอพี่
อ๋อ ควบคุมได้ครับจริงๆจริงๆในการควบคุมเนี่ยเราจะมี
ครับ
Major Commander อยู่อยู่คนหนึ่งแล้วก็มี
ครับ อืม
ซี โอ ที่เป็น Control Operator อีกสองคนนะครับสามคนนี้จะเป็น
ครับ ครับ
key สำคัญในการควบคุมดูแลและ Command ทั้ง plant
ครับ เกิดอะไรขึ้นก็เปิดระบบเปิดปิด
ใช่ครับ อ่า
สั่งเครื่องทำจากทำงานจากโต๊ะนี้ไปที่ที่ plant ได้เลยเหรอครับ โอ้โห
ได้ครับได้ครับการ command จะแบ่งเป็น สอง ส่วน
ครับ
ส่วนแรกคือสั่งจากหน้ามอนิเตอร์ตรงนี้เลยที่น้องเขากำลังทำงานกันอยู่ตรงนี้นะครับ
อ่า ครับ
อีกส่วนหนึ่งเนี่ยจะเกิดการ command ผ่านผ่านทางวิทยุ
อืม
นะครับ ซึ่งหน้างานเนี่ยเรายังมี operator
ครับ
support อยู่อีกครับ
ครับครับ
ด้วยการด้วยการควบคุม สอง อย่างนี้จะทำให้เราสามารถควบคุม
ครับ
plant ได้ทั้ง plant ก็เดี๋ยวลงไปดูใน plant แล้วเดี๋ยวพี่อธิบายเพิ่มเติมไหมดีไหมดีไหม
ฮะ เออดีกว่าพี่ผมดูอย่างนี้โอ้โห
อ่า
<laughs> เยอะมากเลยครับ
ค่อนข้างเยอะค่อนข้างเยอะค่อนข้างเยอะ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ตามพี่เพชรลงไปดูของจริงดีกว่านะครับว่าเครื่องจักรแต่ละตัวนี้หน้าตายังไงเขาทำหน้าที่อะไรบ้างครับ จากที่ห้องควบคุมนะครับตอนนี้พี่เพชรก็พาผมเดินเข้ามาส่วนเหมือนเป็นส่วนการผลิตเนี่ยนะครับก็จะเต็มไปด้วยท่อด้วยถังด้วยเครื่องจักรต่างๆนานานี่โอ้โหเต็มไปหมดเลยนะครับพี่เพชรครับตรงนี้เขาเรียกว่าส่วนอะไรครับพี่
ที่น้องเห็นเนี่ยอันนี้เป็นถังทำปฏิกิริยานะครับ
ครับ ครับ
เราจะเริ่มจากการรับตัว วัตถุดิบ
ครับ
ผ่านทางท่อมานะครับ แล้วก็วิ่งตาม rack เข้าไปเข้าไปที่ถังปฏิกิริยา
เอาไปที่ถังสองถัง
เข้าไปถังสองถังปฏิกิริยา
เรียกว่าถังอะไรนะพี่
ถังทำปฏิกิริยา
ถังทำปฏิกิริยา ในถังนี่มีอะไรบ้างครับนอกจากแก๊สเอทิลีนแล้ว
นะ ใน ในถังเนี่ยก็จะมีตัวตัวสารทำละลายเฮกเซนนะครับแล้วก็มีตัวเร่งปฏิกิริยานะครับคล้ายๆ
เฮกเซน ครับ
คล้ายๆผงชูรสนะครับ
ผงชูรส <laughs> ไอ้นี่เราจะทำอาหารเหรอพี่มีผงชูรสด้วย
นะครับ ก็คล้ายๆคล้ายๆกับทำอาหารนะครับ
คล้ายๆทำอาหาร
เพียงแต่ว่าตัว
อ๋อ
ตัวถังทำปฏิกิริยาเนี่ย
ครับ
มันจะทำหน้าที่ในการเปลี่ยนแก๊ส
ครับ
นะครับให้กลายเป็นผงพลาสติก
อ๋อ
ถ้าเปรียบเป็นการทำอาหารตามที่พี่เพชรบอกนะครับ ในถังทำปฏิกิริยาก็จะมีวัตถุดิบหลักคือก๊าซเอทิลีน จากนั้นก็จะเติมของเหลวครับเพื่อช่วยทำละลายก็คือเฮกเซน แต่ว่ายังไม่พอต้องเติมตัวเร่งปฏิกิริยาเข้าไปช่วยด้วยนะครับ จากนั้นก็ให้ความร้อนภายใต้ความดันที่เหมาะสม จนทำให้ก๊าซเปลี่ยนเป็นผงพลาสติก
ก๊าซมันมาเป็นแบบว่าล่องลอยแล้วมันโอ้มันเหมือนเสกเวทมนต์เลยนะพี่มันทำได้ไงอะ
ธรรมดา อ่า อย่างอย่างแรกก่อนเรา
หลักการคืออะไร
เราเราจะเข้าใจว่าก๊าซตัวนี้มันจะมีจำนวนคาร์บอนอยู่สองตัว
ครับ
นะครับหลังจากนั้นพอพอได้ถูกเล้าโดยตัวเร่งปฏิกิริยามันจะมีการมาต่อกันเรื่อยๆ
ครับ
จากสองก็จะเป็นสี่เป็นหกเป็นแปดเป็นสิบ
ครับ
จนมันยาวมากเราเรียกว่าสายโซ่ของโพลิเมอร์
ครับ ครับ
ซึ่งมันก็กลายเป็นผงเล็กๆอันเดียวนะครับ
อ๋อ
ก็จะเปลี่ยนจากแก๊สมาเป็นของแข็งเลยทันทีแล้วก็
ว้า ว
มันสามารถไหลออกมาเป็นโคลน
อ๋อ
เราก็จะส่งโคลนเนี่ยขึ้นต่อไปชั้นชั้นด้านบนนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับ
อ๋อครับ
โคลนพลาสติกนะครับจะถูกส่งตามท่อเข้าสู่เครื่องเหวี่ยงแยก ที่จะแยกเอาผงพลาสติกและสารละลายออกจากกัน จากนั้นผงพลาสติกที่ตอนนี้ยังชื้นๆอยู่ ก็จะถูกส่งเข้าสู่เครื่องอบ ลักษณะก็จะเป็นถังทรงกระบอกขนาดใหญ่ที่หมุนอยู่ตลอดเวลาครับ ภายในนั้นจะมีความร้อนประมาณ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส ทำให้ผงพลาสติกแห้งสนิท แต่ว่ายังไม่เป็นเม็ดพลาสติกนะครับ
แล้วพอออกจากไปด้านนู้นก็จะถูกส่งตามท่อมุดใต้ถนนไปนะครับ
หมุดใต้ถนนไป
อ่าแล้วก็ขึ้นไปเก็บไว้ที่ powder hopper นะฮะถังเก็บถังเก็บผงพลาสติกครับ
โอ้ ครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะส่งเข้าไปที่เครื่อง extruder สำหรับรีดเป็นขนมจีนอีกทีหนึ่ง
อ๋อคือตอนมาอยู่ในถังนี้ยังไม่เป็นเม็ดพลาสติก
ยังยังเป็นผงอยู่ยังเป็นผงอยู่
ยังเป็นแค่ผงพลาสติกแต่ว่าแห้งแห้งสนิทแล้ว
แห้งแห้งมาก
เก็บไว้ในถังใหญ่ๆนี่ก่อนนะครับ
ครับผมใช่
โอ้ โหใหญ่มากเลยอะ
ผงพลาสติกจะถูกส่งขึ้นไปใส่ไว้ในถังเก็บครับ แล้วก็ค่อยๆปล่อยลงมา หลอมละลายด้วยความร้อนนะครับ จนกลายเป็นพลาสติกเหลวร้อนๆ ก่อนที่จะฉีดให้เป็นเส้นเล็กๆ แล้วก็ทำการตัดด้วยความรวดเร็วครับ เพียงเท่านี้ก็จะได้เป็นเม็ดพลาสติกแล้วล่ะครับ
โอ้ มาแล้วเม็ดพลาสติก มา โอ้โอ้โอ้ นี่ได้แล้วครับเม็ดพลาสติก โอ้โหตอนนี้นะครับเข้ามาอยู่ในส่วนที่เป็นเรียกว่าเป็นโกดังเก็บเม็ดพลาสติกที่ผลิตเสร็จเรียบร้อยนะครับอยู่ในถุงแล้วก็เรียงอยู่เป็นตั้งๆนะครับมองไปข้างหลังนี่แทบจะไม่เห็นสุดทางเลยครับเยอะมากแล้วก็มีอย่างนี้หลายแถวนะครับเรียงตั้งไว้อยู่นี่แทบจะท่วมหัวเลยครับพี่เพชร
อืม
โอ้โหนี่ปริมาณการผลิตนี่มันมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ จริงๆ โรงงานเราเนี่ยถูกออกแบบให้มีกำลังการผลิตอยู่ที่ สามแสน ตันต่อปี
ครับโอ้โห
นะครับ แล้วก็โดยเฉลี่ยเนี่ยวันหนึ่งเราก็จะผลิตได้ประมาณสักเก้าร้อยกว่า เก้าร้อย กว่าตันต่อต่อเดือนต่อวันต่อวัน
วันเดียวเก้าร้อยกว่าตัน
ใช่ใช่เก้าร้อยกว่าตัน
โอ้โหเยอะมากเยอะจนแบบนึกไม่ออกว่าเก้าร้อยกว่าตันมันเยอะแค่ไหนเยอะมากเลยครับนี่คือที่ที่เฉพาะที่นี่ที่เดียว
อ่า เฉพาะที่นี่ที่เดียว
ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่มาจากอุตสาหกรรมปิโตรเคมีเหล่านี้นะครับจะต่อยอดผลิตกลายเป็นอะไรได้บ้างช่วงหน้าห้ามพลาดครับ สนับสนุนโดยยาสีฟันซอลส์ เอ ไอ เอส สาม จี สองพันหนึ่งร้อย